เราก็พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส ขายในราคาที่ถูก เอาจำนวนเอา ให้คนมาซื้อกัน เราได้เขาได้ เราก็ขายได้ราคาทุกๆวัน ถ้าเราขายในราคาที่มันแพง เขาซื้อตรงไหนเขาก็ซื้อได้ แต่เราขายในราคาที่มันถูก เขาซื้อได้กินง่ายอะราคาแปดห้าแปดสิบ เขาซื้อเราไปเสร็จปุ๊บ เขาก็อยากกลับมาซื้ออีก เพราะราคาเราได้ เราได้น้อย เขาก็กินได้ ฝากญาติพี่น้องเขาก็ได้อีก จากจันทร์ค่ะ หมอนทองแท้เลยค่ะ โลละแปดสิบห้าบาท แพงสุดก็คือร้อยยี่สิบก้านยาวโลละเจ็ดสิบห้าชะนีเจ็ดสิบห้าวันหนึ่งห้าตันค่ะ เราก็จะลดราคาลงลูกเนี้ยเหลือห้าสิบเหลือเจ็ดสิบเหลือหกสิบใครเอาบ้าง บางคนกำลังซื้อแบบไม่มากพอ แต่อยากกินเอาเจ็ดสิบบาทเอาหกสิบบาทได้แล้ว ที่ร้านเจดาผลไม้ซิ่งนะคะ แล้วก็รับประกันเนื้อด้วยนะคะ อ่อนก็รับเคลมค่ะ
หมอนโลละแปดสิบห้าบาทจ้าจันทบุรีค่ะ
จันค่ะหมอนมีแปดห้ามีร้อยหนึ่งร้อยยี่มีสามเกตค่ะ จันค่ะ เนื้อสวย อันนี้แปดห้า
อันนี้แปดสิบห้าบาทจ้ะ
จากจันค่ะ ขายมาปีนี้เป็นเอาแบบถ้าจริงจังปีนี้เป็นปีที่สามค่ะ หมอนทองแท้เลยค่ะ โลละแปดสิบห้าบาท มีแปดสิบห้าหนึ่งร้อยแพงสุดก็คือร้อยยี่ก็มันแล้วแต่ขึ้นแล้วแต่ลงนะคะ แต่ปกติก็จะคือคงที่เลยอยู่ร้อยหนึ่งค่ะ แล้วก็จะมีก้านยาวโลละเจ็ดสิบห้าชะนีเจ็ดสิบห้าอันนี้คือราคาคงที่ว่าราคาถูกมากไหมมันก็ถูกไม่มากนะคะ แต่ว่า เราเอาจำนวนค่ะ เพื่อให้เราเขาอยู่ได้เราอยู่ได้
นี่คิวที่หนึ่งของป้าคิวที่สองนะคะ คิวที่สามแป๊บหนึ่งนะจ๊ะพี่เว้นระยะห่างกันด้วยนะ
เราก็พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส ขายในราคาที่ถูก เอาจำนวนเอา ให้คนมาซื้อกัน เราได้เขาได้ ถ้าเราขายในราคาที่มันแพง เขาซื้อตรงไหนเขาก็ซื้อได้ แต่เราขายในราคาที่มันถูก เขาซื้อได้กินง่ายอะราคาแปดห้าแปดสิบเขาก็อยากกลับมาซื้ออีก เพราะราคาเราได้ เราได้น้อย เขาก็กินได้ ฝากญาติพี่น้องเขาก็ได้อีก เปลือกบางแซ่บมากค่ะ ก็คือจะเราจะกรีดให้ดูเนื้อทุกลูก ชอบลูกไหนก็เอาลูกนั้น ไม่ชอบก็คือวางไว้ บางคนกำลังแบบกำลังซื้อแบบไม่มากพอ แต่อยากกิน เอาเจ็ดสิบบาท เอาหกสิบบาท ได้แล้ว เราก็จะลดราคาลง ลูกเนี้ยเหลือห้าสิบเหลือเจ็ดสิบเหลือหกสิบใครเอาบ้าง ขอบัตรคิวค่ะ เอาบัตรคิวใส่ไปในนี้นะคะ แล้วก็รอช่างรอคิดเงิน รอคิดเงินด้านนี้ค่ะ เราจะไม่รับจองค่ะ เพราะว่าบางคนจองแล้วมีปัญหา คือบางทีมันอาจจะแบบ อยู่กับเราเนื้อกำลังกิน คือบางทีเขาบอกกรอบนอกนุ่มในแต่เขามาห่าม ใช่ เราก็จะให้เขากดเนื้อเองเลยทุกลูก ชอบลูกไหนคือเอาไป ใช่ คือมาเจอกันที่ตรงนี้ได้เลย ขายทุกวันค่ะ ช่วงนี้ขายทุกวัน หมดหน้าทุเรียนก็ก็หยุดพักค่ะ ไม่ได้ขายตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงค่ะยันยันหมดเลย
อันนี้โลละแปดห้า
หมดก็ประมาณสี่โมงเย็นหมดค่ะ ก็ถ้ามาจากกรุงเทพนะคะ
สวยอีกแล้ว
ส่วนมากคนก็จะวิ่งแยกวรเชษฐ์ แล้วก็เลี้ยวขวามา เลี้ยวขวามาเสร็จปุ๊บเขาก็จะมาทางหน้าโรงพยาบาลค่ะ
หน้าพระตำหนักสิริยาลัยครับ
ตรงนี้ก็เป็นลานจอดรถของทางวังนะคะ ให้เราได้มีพื้นที่ให้ประชาชนนะคะ ได้มาขายนะตรงนี้ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ถ้าไม่มีตรงนี้ก็ไม่รู้จะไปขายตรงไหนเหมือนกันพี่ แล้วตรงนี้ก็คือดีมากนะคะ เขาก็ไม่ได้เก็บค่าที่เราให้เราจัดเป็นระเบียบนะคะ จัดระเบียบให้กับทางวัง ค่ะ อันนี้ก็ฝากร้านด้วยนะคะ ชื่อร้านเจดานะคะ ผลไม้ซิ่ง แล้วก็รับประกันเนื้อด้วยนะคะ อ่อนก็รับเคลมค่ะ